ไม่แกงนี้รวมกัน
ทำอะไรก็วุ่นวายแล้ววะ
ทุกอย่าง
ไม่คืออะไรใครกินเบียร์
เบียร์
เออ
มีใครกิน
ฮะ
มีใครจะกิน
ไอเอิร์ธมีเบียร์อยู่กระป๋อง
ของมึงเอง
ไม่บอกไม่แบ่งใครไม่แบ่งใคร
เอิร์ธใครเดียว
ไม่แบ่งใคร
มีช้างด้วยในนี่
เออมีช้าง
มีช้าง
ว้าว
เชิญ
นี่
ใครจะแดก
ใครจะแดกก็แดกไอ้สัสไม่แดกเบียร์เลยกินแล้ว
เอา
พอดีเป็นเด็กดีไม่กินเบียร์
ใช่ของ
เอาสายให้กูไหมครับ
กินไม่ได้ไงพรุ่งนี้ก็มีงาน
เออว่ะสาย อยู่ในกระเป๋าจะหยิบให้
ในหน้าขาย
สายกีตาร์ไง
ของเราไปสูงไป
เท่าไหร่
20 กว่าบาทไม่เป็นไร
แต่ทำไปเยอะแบบขายดีเชื่อกู
ฮะ
ไม่ได้ซื้อ
เสียงสูงทำไม
ชีวิตกูไม่มีไม่กี่อย่างเว้ยตอนเนี้ย
ทำไมเนี่ยเขาสงสัยหมด
ชีวิตก็มีแค่นี้นั่นแหละ
ถ่ายรูปทุกวันไหนเฮียในโลกชิบหาย
ไอ้เหี้ยแม่งฟิวเจอร์อะ
เอาฝากก่อนนะ
คนเยอะแบบชิบหายอะ
ก็มีคนไปฉีดวัคซีนไง thank you
ชั้นไหนอะชั้นสองป่ะ
ฉีดเย็นๆเลย
ใช่
ใช่คนเยอะด้วยมึง
ชิบหายแล้วไปฉีดเย็นด้วย
เยอะแบบขนลุก
คือมึงจะเห็นกองคนประมาณแบบ48 ล้านคนกองอยู่หน้าฟิวแล้วก็เดินเข้าไปพร้อมกันอ่ะ ไอ้เหี้ย
จะไปติดตรงนั้นแหละ
เออติดตรงนั้นแหละ ผมไม่อยากเดินผ่านเลย
ต้องเนี่ยเว้ยต้องอุปกรณ์ของไอ้แค่ของไอ้แซกอะ นู่น
อ้าว อ้าวไปแล้ว
อะไร
ปกติ
ไม่ลงแล้ว มันพังอยู่แล้ว ไปแกะ ไปเอาเคบับดีกว่าเคบับ
คิม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
ไปไหนแล้ว
นี่มัน
ตั้งแต่นู่นอะยุคนู้นอะ
ไปไหนแล้ว
จะแดกก็แดกกันสัตว์
ไอ้เชี่ยใครจะแดกก็แดกกูไม่แดกก็หนึ่ง
ทำไมอ่ะข้างในเป็นไงวะ
เพอร์การ์เด้นไม่มันเป็นแบบเป็นตะกอน
ตกตะกอนอะนอกจากมึงต้องเขย่า
เขย่ากันเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ชอบไม่ใช่เหรอ
มึงเขย่าเบียร์
เออ
ไม่มัน
มันตกตะกอนอีอ่ะ
ตั้งแต่สมัยบ้านเก่าภูมิอะ
เสียแล้วมั้ง
A beef A knife
สตีฟลอยสตีฟลอย
อันนี้คือ part ไหน striploin นะ
สันในเลยอะส่วนที่นุ่มที่สุดอะ
อ๋อโอเคครับ
ที่ทุกคนอยากวันนั้นอะแล้วกู
ชิ้นเท่าไหร่นะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
1,000
อ๋อมันเลยตกแพงที่นี่ไง
ใช่
ชิ้น1,000เลยเหรอ
ตอนแรกอะกูจะซื้อนี่เว้ยซื้อไอ้สันแหลม
อ่า
ก็คือง่ายๆ ribeye อะ
อ่าริบอาย
มันถูกกว่า กูเคยแบบซื้อแบบเนี้ยประมาณ4 โลอะ800 บาท
อืม โอ้ ไอ้ที่นี่เท่าไหร่กี่โลไม่ถึงโลกี่โล
แล้วไม่แบบ โลกว่า
โลกว่า
ชีวิตกูลำบากไอ้เหี้ยเวลาเนี่ย
นี่ห้องครัวก็ดูเล็กเล็ก
นี่คือปรับนี่ปรับกว้างสุดนะไอ้เหี้ย เออเนี่ย
โอ้โทษ
โอ้เยอะ เยอะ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 
อ่ะมีรีดูลายเนี้ยแหละมึงเห็นปะมีเส้นเอ็นใช่ป่ะเนี่ยเห็นปะ
เออ
เออตัดขวางที่แบบพี่จอร์จบอกอ่ะนี่นั่นแหละ
อ๋อคือเส้นเอ็นคือตรงนี้นะตรง
แล่ยังไงวะ
เช็ดหน่อย
นั่นแหละโอเค
เช็ดหน่อย
เดี๋ยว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 
นะไม่ใช่
ตัดขวางไปเลยเนาะ
แล่ขวางอะเหรอ
ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ขวางไปเลยขวางไปเลย
อ๋อ
เนื้อมันจะได้ไม่เหนียว
ตรงนี้มันเนื้อล้วนเลยป่ะ
เนื้อล้วนๆเลย
ล้วนเลย
โหคุ้มเลยเฮีย
แทบไม่มีไขมันอ่ะเห็นปะ
เออ เออเชี่ยมัน
หนึ่งชิ้นต่อสเต็กอ่ะ นานนานแค่ไหนแล้วที่พวกเจ้าไม่ได้กินสเต็กกัน
นานโคตร
เชิญ
สเต็กถ้ากูกินก็ EMR
4 วันที่แล้ว
เออ
4 วันที่แล้ว
ก็วันเกิดกูอ่ะกูเพิ่งซื้อหมูแดง
เออ
กูไม่ชอบแบบกินสเต็ก สั่งมามัน feel มันไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
เออ
มันต้องไปกินที่ร้านเว้ย
กว่ามันจะแบบรสชาติยังไงอะ
มันต้องออกมาจากกระทะไอ้เหี้ย
มันต้องแบบร้อนๆอ่ะ
เออ มันไม่ร้อนแล้วอ่ะมัน feel ไม่ได้
แต่ดูไปดูมาไอ้เหี้ยสำหรับพวกเราก็ถือว่าน้อยนะ
จริงๆอ่ะอันเนี้ยเราต้องตั้งเตาละ
เออ
แต่เราตกลงกันคือนั่นแหละชาบูก็กินข้างในกันฝนตกด้วย
ใช่เพราะกูว่าปิ้งย่างกว่าจะทำไอ้นี่มันไอ้นี่ไง
ไม่ใช่อะไร
มันนานอะ
อันนี้ผ้าเช็ดใช่ปะ
นั่นแหละเช็ดเลย ไอเนี้ยหนาๆไปเลย เพราะว่าจุยกันอยู่แล้ว ก็ถ่ายให้ฮีโร่มึง
สวัสดีครับ
ใจจริงใจจริงอ่ะไม่อยาก
อยู่กับรายการ Hell's Kitchen วันนี้พบกับผมกอร์ดอนแรมซีดนะฮะ
แรมซีด
นี่จะอยู่กับ ร้านอาหาร local ร้านหนึ่ง
เนี่ยมึงอะไม่ใช่กระดอนแรมซีดแบบกระดอนแรมน้อยไอ้เหี้ย
แรมต่ำ
เออ
นี่ขนาดเบอร์หนึ่งนะ
แรงอย่างวะ
ไฟแม่งแรงโอ้โอ้งด
เอาจานใส่เพิ่มอ่ะ ไปแล้ว
ไปเอาจานมาไปเอามาเหลือจานอยู่ เอิร์ธขอไอ้นี่ด้วย ขอไอ้ กระหมอกด้วย น้ำมันกระหมอก
อืม
บีมมันสุดมาก
ให้กูกินละ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อันนี้ไม่ได้จิ้มเกลือให้นะ
มันเป็นยังไง
อืม อร่อยกรอบนอกนุ่มใน
กรอบ
แม่
มีกรอบมีกรอบกรอบตรงไหนวะ
ถ้าเมื่อกี้หนังมันกรอบหรือมันไหม้วะ
มันไหม้
มันคือ caramelize เพื่อน
โกหกตัวเองแหละ ว้าว อะไรวะ
ถ้วยน้ำ
ตอนนี้เป็นเวลา 5:23 เพิ่ง มีเวลามาถ่าย vlog วันนี้นะ ซึ่งจริงๆเพิ่งเคลียร์งานเพิ่งเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเลยนะเลยแบบโอเค มีเวลามาถ่ายแล้วก็ จะมา recap ก่อนว่าวันก่อนมีอะไรบ้าง เมื่อวานไปถ่ายงานมา แต่ว่าน่าจะได้ลงตอนแบบน่าจะใกล้ๆ EP นี้อะมั้งเป็นงานแบบออกแนวหนังสั้นนิดๆหรือแบบอะไรพวกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูนะ แล้วก็เมื่อวันน่าจะเป็นวันเสาร์วันที่เป็นไปปาร์ตี้บ้านไอ้ภูมินะ ซึ่งเราก็รับพัสดุก็คือวันก่อนไปประมูลกล้องตัวหนึ่งมาเป็นกล้องฟิล์มเนาะไปเขาสตาร์ทรู้สึกว่าสตาร์ทที่ 1,500 มั้งรู้สึกว่าจบที่ 1,600 โดยที่ไม่มีใครประมูลต่อก็คือตัวนี้ เป็น Pentax K1000 นะฮะ ซึ่งสภาพก็นั่นแหละ มันก็ตามราคาแต่ว่าเอ้ย เมื่อวานลองไปใช้ถ่ายมาแล้วในงานที่ถ่ายไองานสารคดีงานหนังสั้นเนาะก็ ถือว่าไม่เลวใช้งานได้จริงนะแล้วก็คุณภาพภาพโอเค อันนี้มาพร้อมกับ เลนส์50 f2 นะ ซึ่งมันก็ไม่ต่าง 1.8 มาก ปกติมันจะแถม 50 f1.8 1.7 f2 ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ราคา 1,700 นะ แต่ว่า เขามีเลนส์มาให้ 2 ตัว อันนี้เป็นเลนส์ของ Ricoh เป็น 50 เหมือนกัน ซึ่ง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาต้องให้50มา2ตัวนึกออกปะแต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยมีกล้องสำรองเวลาแบบว่าคน แบบเพื่อนอยากจะยืมไปใช้แบบอะไรเงี้ยเพราะว่าเราปกติเราใช้ OM1 เป็นหลักไง OM1N แล้วพวกนั้นอ่ะซึ่งเราก็ไม่ค่อยอยากให้ใครยืมเพราะมันแพงอะนะแล้วก็แบบอ่ะถ้าสมมติว่ากลัวแบบตัวสำรองแบบเอาเข้าป่าอะไรอย่างงี้ก็เอาตัวนี้ไปแทนได้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันโอเคครับผมแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรก็เดี๋ยวไปถ่าย รูปของวันนี้กันก็คือถ่ายไอ้เจ้านี่นั่นแหละ ไปกัน
A few moments later.
โอเคตอนนี้ก็ develop เสร็จเรียบร้อยนะ ซึ่งอันที่พูดน้อยนี่ไม่ใช่อะไรนะ ก็5 ทุ่มแล้วก็เพิ่งนั่งทำงานเสร็จก็จะเอื่อยๆเหนื่อยๆง่วง ตอนนี้คือแบบสภาพไม่ไหวแล้วเดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันเจอกัน ง่ายๆเลยเอาถ่านเปลี่ยน
โอเคครับ สั่งแล้วนะคะ
โอเคครับ
GP ลิเธียม
เพื่อนมาประกอบแอร์กันเถอะ
โอเคครับฮะประกอบแอร์เลยเหรอ
<laughs> กูทำไม่เป็นเลยว่ามันต้องทำยังไง
อ๋อ
อ๋อ
ทำให้
ได้เลยต้อง
คือมันไม่เย็นเลยมึงแต่ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแอร์เหี้ยเนี่ยกูไม่เคยล้างเลยนะ
เย็นใช่ไหม
แล้วกูไม่รู้ด้วยว่าล้างยังไง แต่ว่ามันเย็นมาก
อ๋อ อันเนี้ยทางคอนโดเขาต้องล้างให้
อ๋อใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าอันนี้คือเราต้องล้างเองใช่ไหม
ใช่
ใช่
เพราะว่าไอเนี้ยมันเป็นแอร์ท่อ มันไม่ใช่แอร์แบบปรับอากาศอย่างนี้ แอร์ท่อก็คือแบบมันเป็นแบบเครื่องแอร์ใหญ่ๆของคอนโดอ่ะ
อ่ะฮะ
เออแล้วเขาก็จะ
คอยล้างตลอดงี้เหรอ
ใช่ใช่มันจะต้องมี service เหมือนกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ต้องแจ้งทางนิติหรือแจ้งอะไรทางนั้นเขาครับ
คือกูก็ไม่ได้เตี้ยนะ แต่กูไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
ไป
ต้องมีนี่เลยมั้งเนี่ยเขาเรียกว่าบันไดเหล็กไอ้เหี้ยถ้าถึงขนาดที่จะเปลี่ยนตรงเนี้ย ไงเอามันแบบคือด้วยความมันสูงมากอ่ะ
อืม
อืม
มีไม้ตรงนี้ด้วยน่ารักจัง
ใช่ใช่
ได้ยินเสียงดีปะ
ก็พอใช้ได้ครับ แต่กับด้านหน้านะ แต่ด้านหลังมันจะแบบอันนี้นิดนึง
กูอยากลองทำ YouTube แบบว่าที่กูทำกับข้าวหรือไม่ก็ทำขนมอะไรเงี้ยทำกับข้าวรายวันอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ากูทำกับข้าวกินเองไง
อืมอืม
กูก็เลยว่าเอออยากลองทำดูแต่ว่าคงทำเป็น ASMR มั้งไม่ได้ทำแบบว่ามีเสียงตัวเองพูด
มันจะมี vlog อันนึงอะตาลชื่อว่า aesthetic vlog อะโอเคอยู่
อืม
ลอง search ประเภทนึงมันเรียกว่า aesthetic ถือว่าแบบเป็น vlog ที่ไม่
ไปเลย
ไม่ต้องใช้อะไรมาก
ถ่ายได้ใช่ไหมพ่อ
เปิดนะ
กูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
เนี่ยได้แล้ว
อ๋อ
ทันหมด
ตัดหมดแค่นั้น
ทันหมดใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยรวมในราคากับไฟแล้วกัน
พัน
อืมได้ รวมทีเดียวเลยนะ แล้วก็
รวมทีเดียวเลย
มาบอกว่าเท่าไหร่
อืม
กูจะได้ขอแม่ไหม
ของมึงเท่าไหร่
ถ่านนะ
ถ่านเท่าไหร่
145
1,940ไอ้1,100 1,200กว่า
อืม ใช่ อย่าเพิ่งไปลม
ลมตึงละลาย
ข้ารู้ว่าเจ้ามีตังค์
ไม่มีจริงๆกูมีอยู่แค่ 9,000 อ่ะเนี่ยกูต้องขายเสื้อผ้าให้หมดให้ได้อ่ะ
ได้
4,000
โอ้ก็โอเค
มึงนี่กูเอาออกมาบางส่วนแล้วนะ
อ๋อ
เลย
อ๋อเป็นเหมือนแบบผ้ากระสอบอะไรเงี้ย
ใช่มันเป็นผ้าของที่เขาเอามาจากไอเนี่ยตลาด ปทุมเลยนะ
ไปปัฐวิกรณ์เหรอ
เออปัฐวิกรณ์ไปเอามา เฉลี่ยตัวละ20เองถ้าเรารู้จักแหล่งดีๆเงี้ยเขาก็
มันจะมีพวกโรงเกลือพวกอะไรพวกนั้นอ่ะ
คัดสวยๆให้
ของดีๆ
เฮ้ยเขาคัดจากไอเสื้อผ้าจากมาเลเซียก็มีนะ
อ๋อ
เออที่เขาส่งมาจากใต้อ่ะ
อ๋อโอเค นี่นะชาบูในหม้อก็คือหม้อจริงๆนะเนี่ย
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวเนี่ย ไม่มีสายต้องเอาอันนี้เองอีก
เธอรู้ใช่ไหม คุณว่าฉันเป็นเด็กน้อยไม่คอยโทรศัพท์เช้าเย็นจะโตแค่ไหนก็มีงอแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง
เรียบร้อยเก็บ
ตอนนี้ไม่มีตังค์
ใช่ไม่มีตังค์จริงๆด้วยนะ
ไม่มีตังค์จริงๆนะฮะ
วันนี้ของมาส่งอีกแล้ว2กล่อง ประมูลนะก็ วันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวแก่ง เดี๋ยวกล่องแรกก็น่าจะเป็นเดี๋ยวเปิดออกมาให้ดูของที่ประมูลมานะ ค่อยๆแกะแล้วกันเนาะ นี่ช่องกูจะกลายเป็นช่องเปิดกล่องจริงๆนะเนี่ยช่วงนี้ก็งานเยอะเหลือเกินจริงๆนะ เนี่ยกว่าได้ถ่ายก็ข้างนอกก็เริ่มมืดอีกแล้ว โอ้ ว้าว that's actually pretty good นี่นะเดี๋ยว นี่อยู่นี่เดี๋ยวค่อยๆแกะออกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยๆแกะออกมาก่อนเนาะมันว่ามันจะเป็นยังไง ที่รู้สึกวันนี้ดูไม่ค่อยมีเสียงนะไม่รู้ ว้าว นี่นะเป็นหนังสือ Handbook of Leica นะครับเป็นเหมือนแบบ รวมว่าตั้งแต่ อดีตการเนี่ยอดีตชาติเลยอะจนถึงปี 2001 คืออันนี้ issue ถึงปี 2001อะว่า Leica ออกสินค้าอะไรมาบ้างเนาะ อะไรประมาณนั้นเหมือนแบบเวลามาตรวจเช็คว่าเหมือนกับว่าเลนส์ตัวนี้มันเป็น generation ไหนหรือแบบอะไรยังไง body แบบนี้เป็น generation ไหนสามารถเช็คได้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดู เหมือนหนังสือดูสินค้ามากกว่านั่นจริงๆอ่ะอันเนี้ย ถ้าที่เปิดให้ดูได้นะ เนี่ย เนี่ยก็มีพวกของแล้วก็อะไรต่างๆเนาะอันนี้ที่จะดูเงียบไม่เฉยนะเพราะว่าแบบ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีหนังสือ Handbook of Leica นะครับเป็นอย่างแรก โอเค กล่องต่อไปอันนี้จะเชื่อมกับว่าวันก่อนเราเหมือนกับว่าเราพูดถึงเจ้า Pentax K1000 ไปเนาะ แล้วก็แบบอันนี้มันเขาให้เลนส์ 1.8 มา 2 ตัวใช่ไหมแล้วเราก็เลยไปเจอโพสต์หนึ่งครับเขาขายเลนส์ของเมาส์ K นะที่มาใช้ไอ้พวก K1000 KX อะไรพวกนั้นนะเป็นเลนส์ Pentax เนาะ มีเลนส์มาให้น่าจะ 2 ตัวมั้งในราคาที่ว่าโอเคโอเคหน่อยเพราะว่าวันก่อนไปลอง body มาแล้วว่าbody ไม่มีปัญหาเลยพวกนั้นอะ เลนส์2ตัวนะฮะ โอ้โหใส่มาเป็นกระบอกแล้วข้างหลังไหมอันนี้ตัวแรกตัวที่2น่าจะอยู่นี่ มีฟิลเตอร์มีอะไรซ่อนอันนี้ไหมเดี๋ยวแม่งของหาย เหมือนว่าจะไม่มีนะมันจะมีแค่นี้กล่องที่2นะฮะ อันนี้จะเป็นเลนส์สักอย่างหนึ่งเช็คกัน อ๋ออันนี้เป็น 28-50 อันนี้จะเป็น 28-50 นะ ของ Pentax ค่อนข้างจะใช้ยากใช้เย็นพอสมควรเลยนะถือว่าอันนี้ตัวแรกนะเป็น แต่ว่าอันนี้จะเป็น f 3.5 เนาะ โฟกัสได้หน่อย นี่ ตัวที่2นะ อันนี้กับตัวเมนที่ทำให้ซื้อล็อตนี้ซื้อของเจ้านี้นะเพราะว่าอันนี้เป็น 50 1.4 ครับ 50 1.4 ของ Pentax เดี๋ยวมาเปลี่ยนเลยดีกว่า นี่เป็น 50 1.4 แล้ว สุดยอดว่ะ มีฟิลเตอร์ให้ด้วย คนนี้เขาจะแบบโคตรครบเลย ไม่ใช่ไม่เชิงว่า50เดี๋ยวมันคือเท่าไหร่วะ โอ้50ว่ะ50 1.4 เว้ยเป็น50แท้ๆเยี่ยมเยี่ยมเลยสุดยอดว่ะ เนี่ยพร้อมกับฝาปิดหน้าเลนส์แท้ ดูสวยดูมีแบบชาติตระกูลขึ้นมาประมาณหนึ่ง แล้วก็เราเอาไอ้ตัวฝาปิดของอันนี้มาใส่อันนี้เนาะแต่ว่าท้ายก็ต้องหาตัวอื่นมาอันนี้แทน จริงๆอันนี้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นเลนส์ที่แบบไม่ค่อยใสมาก โอเคเพราะนั้นเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปวันนี้ก่อนนะฮะ เจอกันอีกที
One eternity later.
โอเคเรียบร้อยถ่ายมาเสร็จแล้วก็ นี่นะ เป็น หนังสือ Handbook of Leica เนาะ ซึ่งรอบนี้ไม่เปิดแฟลชนะแล้วก็โอเคอยู่ ก็คืออันนี้ก็คือรีบถ่ายไว้เดี๋ยวก็จะไปตัดตอนล่าสุดให้ดูกันละโอเค เจอกัน